อยากให้พี่นัดเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า PT Trading t เป็นใครคะแล้วก็ PT Trading t เนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างค่ะครับ PT Trading t เนี่ยคือ Trading Arm ของกลุ่มพตทนะครับโดยมีพันธกิจหลักเนี่ยก็คือว่าสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้ประเทศนะครับรวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขยายธุรกิจการค้าไปสู่ตลาดสากลค,ครับ ปัจจุบัน p r t t ีเทรดดิ้งเนี่ยมีคู่ค้ามากกว่า1,200ลรายเนี่ยอยู่ใน70กว่าประเทศทั่วโลกนะครับเรามีออฟฟิศอยู่5ออฟฟิศนะครับอยู่ในกรุงเทพสิงคโปร์อาบูดาบีลอนดอนรวมถึงฮูสตันในกงางจะเปิดต้นปีหน้าทำให้เราสามารถค o v e r t i m ไทม์โซได้ทุกๆ t i ไทม์โซในโลกนะครับทำงานแบบ24-7เลยข้อดีของอันนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะได้ข้อมูลแบบเขาเรียกว่า first hand information เพราะเราส่งคนไปนั่งในตลาดเลยได้ข้อมูลแบบ Real Time ททำให้เราสามารถ c ค p เจ r e โอกาสทางธุรกิจในท,ทันท่วงทีครับ p t t Trading เนี่ยเราเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดอยู่แล้วสิ่งที่เราทำนะวันนี้เนี่ยคือเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธก์กลวิธีนะครับเพื่อให้ตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงของตลาด PT t Trading เนี่ยเริ่มเอาระบบ trading control system เนี่ยเข้ามามากกว่า10ปีแล้วนะฮะเราให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก ถือว่าระบบนี้คือระบบ Backbone System ของ Trading เลยเรามีการพัฒน,นาแบบต่อเนื่องเป็นลักษณะของ In-House นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับธุรกรรมของเราที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน p ี e ีดีเทรดดิ้เนี่ยได้ลงทุนไปในเรื่องของ Digital Technology ค่อนข้างเยอะนะครับเราพยายามจะสร้างความสามารถในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลให้อย่างรวดเร็วนะครับเอาข้อมูลนี้มาทําการประมวลผล ทำ d a t a a า a l y t i c s นะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำรวดเร็วและสามารถแคปเจอร์โอกาสทางธุรกิจได้รวมถึงเราได้มีการพัฒนาแบบจำลองการคาดการณ์ของราคาน้ำมันในอนาคตด,ด้วยนะครับเราเรียกโมเดลนี้ว่า Star Model นะครับซึ่งในระยะอันใกล้เนี่ยเราจะเอาเ i เข้ามาช่วยด้วยทำให้การคิดวิเคราะห์หรือประเมินผลมีความถูกต้องแม่นยำม,มากขึ้นครับเทรดดิ้งเราเนี่ยให้ความสำคัญกับคนค่อนข้างมากเราถือว่าคนเนี่ย คือแอสเซทของเทรดดิ้งนะครับะจะเห็นว่าเรามีพัฒนาแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นตัว T-Learning 3 6 0ไอตัวแอปพลิเคชันนี้จะเป็นศูนย์รวมของความรู้ของเทรดดิ้งเลยแล้วก็จะมีการสื่อในลักษณะของอินเทอร์แอคทีฟนะครับไม่ว่าจะเป็น2 d 3 d เพื่อให้คนที่มาฟังเนี่ยดูเรื่องเข้าใจแล้วสร้างคาลเจอร์ในการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองสำหรับห้อง Intelligen c e Center ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่3เรื่องเรื่องแรกคือเราต้องการให้เป็นเซ็นเตอร์ขององค์ความรู้ของิ เรื่องที่2คือเรื่องของ Communication เพราะ c อมมิวนิเคชันเนี่ยคือตัวสําคัญของการทำเทรดดิ้งนะครับอันที่3คือเรื่องของข้อมูลที่ต้องได้รับรู้แบบเรียลไทมมากที่สุดครับเราก็ต้องยอมรับนะว่าเทรดดิ้งเนี่ยโดนผลกระทบจากสถานการณ์โควิดแน่นอนแต่ถ้าเกิดพี่มองอีกมุมหนึ่งนะว่ามันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราสามารถที่จะเริ่มโฟกัสในเรื่องของดิจิ t a ลทรานส์ฟอร์เมชัมากขึ้นนะครับเทรดดิ้งเนี่ย เรามีหลายๆโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Technology เราก็คงยังดําเนินต่อไปนะครับแต่เราคงต้อง prioritize อันไหนยังไม่จำเป็นเราคงต้องเรื่อนไปก่อนแต่อันไหนที่มีผลกับการที่เราเพิ่มศักยภาพในการทํางานของเราหรือสร้าง Competitive Advantage Trading เนี่ยยังไงเราก็คงจะต้องทําต่อไปนะครับโดยที่3กลุ่มหลักๆที่เราคิดว่าเราต้องพัฒนาเนี่ยคือเ,เรื่องของ Data นะครับเรื่องของ Process แล้วก็ะเรื่อองงขคคนรรับเาก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำงานของเทรดดิ้งนะฮะโดยการเอาโรบอทเข้ามาผสมกับ AI นะครับเพื่อช่วยทำเรื่องของ Process Automation RPA Automatic Process Automation คือโซลูชันที่พัฒนาคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานอัตโนมัติเพื่อลดการทำงานแบบซ้ำๆและมีปริมาณมากรวมถึงลดความผิดพลาดในการทำงานและให้พนักงานใช้เวลาโฟกัสกับงานที่สร้างแวลูให้กับองค์กรได้มากยิ่งขึ้น PTT Trading ร่วมมือกับ IBM ในการนำเทคโนโลยี AI และ Automation เข้ามาขับเคลื่อนประสิทธิภาพการจัดการ Unstructured Data ปริมาณมหาศาลซึ่งต้องใช้บุคลากรและมีกระบวนการทำงานที่ซ้ำๆนอกจากนี้ก็ยังมีตัว Analytics, Machine Learning และ OCR ซึ่งใช้ช่วยลดขั้นตอนธุรกิจ End-to-End end, และการทำงานแบบซ้ำๆตลอด24ชั่วโมงใน7วันค่ะ ทั้งนี้การนำเทคโนโลยี AI และ automation เข้ามาใช้ในสำนักงานทั้งที่ทกรุงเทพและสิงคโปร์โดยมีวัตถุประสงค์ความร่วมมือในครั้งนี้คือการสร้างความคล่องตัวของระบบการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพความถูกต้องของการทำงานของ PTT Trading ค่ะผลจากการดำเนินโครงการ RPA ระยะที่1พบว่า PTT Trading สามารถลดระยะเวลาการทำงานแบบแมนวล6สัปดาห์จาก2700 0นาทีเป็น6,800นาที ในต้นปีหน้าครับพี่มองว่ากลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายของเราเนี่ยมีแนวคิดที่จะเอาประสานจุดแข็งของแต่บริษัทเข้าด้วยกันนะครับภายใต้โครงการชื่อว่าโปรเจกต์ n e พี่เชื่อว่าโครงการนี้มันจะสร้าง Competitive Advantage ให้กลุ่มดาวสตรีมและทําให้มีการเติบโตแบบยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน o p e r a t i n g model เดใหม่น,นะครับมีการนําเอาแพลตฟอร์มเข้ามาใช้นะครับซึ่งข้อดีของแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีอยู่3เรื่องใหญ่ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าการที่ connect data จากกลุ่มธุรกิจเข้าด้วยกันข้อที่2ก็คือว่าพอเรามี data ฐาน data ที่ใหญ่แล้วเนี่ยเรา data เนี้ยมาทำ data analytics ในการคิดวิเคราะห์และในส่วนที่3คือเรามี visualization แบบ e n d to e n นะครับทำให้ทุกคนสามารถเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลเป็นแบบ real time เลยแล้วสามารถที่จะ capture โอกาสทางธุรกิจได้ทันท่วงที